ว้าว เฮ้ยเผ็ดมากเลยอะแสบไปหมดเลยทุกคน
อาชูมา
อาจุมาสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะทุกคนเราก็มากับ challenge Hacking Cooking ค่ะ มีอะไร นี่เป็นอะไรเป็นอะไรจึ๊กดุมดุมดุมเชื่อว่าใครๆหลายๆคนนะคะจะต้องไปเจอเมนูใน TikTok แบบนี้มันทำได้เหรอทำไมมันดูแบบทำง่ายแล้วมันก็แบบดีอ่ะทุกคนซึ่งวันนี้นะคะเขาได้รวบรวม เจ็ด Hacking Cooking จาก TikTok ค่ะคำว่า hacking อ่ะทุกคนมันคือเหมือนทางลัดอ่ะทุกคนไม่ใช่ทางตรงมันก็จะอ้อมค้อมหน่อยเฮ้ยเข้าใจไหมเนี่ยมุกอะไรของเขาวะเราก็เลยจะมาพิสูจน์นะคะว่ามันอร่อยจริงหรือแค่ จกตา เมนูแรกที่เราจะทำนะคะทุกคนก็คือเมนูที่โคตรฮิตแซลมอน rice bowl อุปกรณ์ของเรานะคะทุกคนก็มีประมาณนี้เลย วันนี้เขาจะทำเมนูฮิตใน TikTok กินไหม
ไม่ ชิมก็ได้
อ้าวทำไมได้กลิ่นไม่ไหม้ นี่ทุกคนเราได้แซลมอนสุกมาแล้วค่ะแล้วก็แค่แบะมันให้มันเละๆเละๆเลยเละๆบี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 พอมันเละแล้วใช่ไหมคะเราก็เอาข้าวนะคะใส่ลงไปแล้วแต่นะว่าเราจะกินข้าวน้อยข้าวเยอะ กับแซลมอนเลยค่ะ คลุกไปสักพักหนึ่งนะคะทุกคนเราก็ตามด้วยโชยุราดลงไปเลย มายองเนสจ้าราดลงไปเลย
แล้วก็ตามด้วยอันนี้ค่ะทุกคนจริงๆแล้วนะคะเราต้องใช้ซอส จริงๆแล้วนะคะเราต้องใช้ซอสศรีราชาแต่ว่าอันนี้นะคะศรีราชามายองเนสมันก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะเพราะเขาเห็นบางคนก็ใช้เหมือนกัน
ราดลงไปเลยคลุกเคล้าเลยครับเอาให้เข้ากัน เฮ้ยจานนี้เข้าไมโครเวฟไม่ได้
ทุกคนเราก็ย้ายจานเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเป็นจานเข้าไมโครเวฟได้แล้วแต่จุดเด่นของเขานะคะก็คืออันนี้เลย
น้ำแข็งค่ะแต่นะเอาก้อนไหนดี อย่างนี้ได้หรอวะเอาช้อนก็ได้ ทันอยู่ไหม นี่ เขาเอาน้ำแข็งนะคะปักลงไปตรงกลางอย่างนี้มันใหญ่ๆเนาะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน อืม
เข้าเวฟ จะบอกว่าเข้าเวฟไปแล้วหนึ่งนาทีนะคะ น้ำแข็งของเรายังไม่ละลายเลยทุกคนดูดิ ทุกคนที่เขาใส่น้ำแข็งไว้อย่างนี้นะคะ ก็เพราะว่ามันจะช่วยทำให้ข้าวไม่แห้งจนเกินไปนะคะ ต่อมานะคะเขาเห็นเขาทำกันเขาเอาอะโวคาโดเนี่ยมาปอกแล้วก็โปะข้างหน้าด้วยค่ะโปะลงไปเลย ทุกคนสิ่งที่ทำง่ายๆนะคะ คือเอาสาหร่ายเนี่ยครอบน้องข้าวแล้วก็น้องอะโวคาโดในครั้งเดียวนี่ทุกคนมันจะเหมือนซูชิเลย มันจะฟินเลยขนาดนั้น มันนัว จะบอกว่าแซลมอนที่กินกับข้าวแล้วก็ส่วนผสมต่างๆนะคะ เข้ากันมาก เหมือนไปกินร้านหรูๆที่เป็นแบบแซลมอนมายองเนสนะคะ โปะอยู่บนข้าวซูชิอะทุกคน แล้วก็จุ่มซอสโชยุนิดๆนะคะ โคตรดีอะโวคาโดเข้าไปด้วยบอกเลยว่าเพิ่มความมันกินกับสาหร่ายโห ทำง่ายอะแถมอร่อยด้วยอะ ค่ะครับกินไหมครับ มาแล้วมาแล้ว ล้างมือด้วยนะ มันก็เหลือจริงๆมันก็เหลือจริงๆไม่สาหร่ายผมไม่ต้องการ
เออ ไม่อยากล้างมือ อืม อร่อย
ใช่ไหม Hacking Cooking อันที่สองนะคะ ก็คือโจ๊กมาม่าเขาบอกว่ารสชาติดีมากเฮ้ยครบ ไม่น่าเชื่อนะคะทุกคนว่ามาม่าเส้นๆเนี่ย มันจะเป็นโจ๊กได้ยังไง
ละเอียดแล้วเหรอพี่ ยังเลยพี่
เอาอีกเหรอ
มันต้องเป็นคล้ายๆผงเลยไหม
มาเหมือนกันเนาะ
ทำไมหน้าพี่ดูหมดหวังแล้ว
เบาๆอืมเทใส่ในหม้อเลย มันจะเป็นผุยผง เสร็จแล้วทุกคนเขาบอกว่าให้ใส่น้ำร้อนตาม คน ทำไมมันไม่เหมือนนะ เขาต้มปะ
ต้องพี่
เขาไม่ต้มเหรอ ขอดูอีกรอบสิ เอาดูอีกรอบสิ อ๋อ ต้องตำเยอะกว่านี้มีปะ
ไม่มี
ไม่มีแล้วเหรอ มันไม่ได้อะทุกคนมันเป็นอย่างเงี้ย ทีมงานมีอีกอันไหมอะ
มีแต่มาม่าเกาหลีนะ
ใหญ่ใหญ่มาม่าเราก็จะใหญ่หน่อยนะคะ มันเหนียวอ่ะ ปัดเลย เฮ้ยเป็นผุยผงเลยทุกคน
อะไร
โจ๊กมาม่ากินไหม พัดไปไหนมาชิมก่อน เราได้ทำการ hacking ยิ่งกว่าเขาเขาใช้ที่ตำแล้วใช้เครื่องปั่นนะทุกคนรวดเร็วกว่าเยอะ อย่างนี้เลยเหมือนเขาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเริ่มเริ่มแล้วเริ่มเหมือนแล้วเฮ้ยทุกคนมันได้อะนึกว่าโจ๊กหอมใส่ขิงใส่ไข่ลงไปเลย ว้าวไม่ได้ต่างจากโจ๊กเลยอะทุกคนเหมือนมาก ว้าว เฮ้ยเนื้อสัมผัสเหมือนโจ๊กเลยสำหรับเขานะเขารู้สึกมาม่าเกาหลีมันไม่เข้าอ่ะมันต้องเป็นมาม่าไทยเท่านั้นนะทุกคนเพราะว่ามาม่าไทยมันมีความเค็มๆอยู่อ่ะแต่มาม่าเกาหลีมันจืดไปเลยนะคะทุกคนเหมือนปะ
ไม่ชอบกินโจ๊ก
โอเคอันนี้มันเป็นมาม่าโจ๊กแกน่าจะชอบ
เออไม่ลองเลยอ่ะ เอาเฮ้ยโอเค อืม
จืดไหม
กินไข่เนื้ออร่อยว่ะ
ไหนลองอันนี้นี่มาม่าไทยเป็นไงวะ เฮ้ยมาม่าไทยดีกว่า จริงๆทุกคนแต่ว่าเขามาม่าเกาหลีมันไม่ผ่านแต่ถ้าเป็นมาม่าไทยเขาคิดว่าน่าจะรอดมันมีรสชาติกว่า
ดีก็ดี
ต่อไปนะคะเป็นแบบว่าดังมากเลยใน
ตามกูมาทำไม อยู่ของกูเฉย
ใน TikTok ต่างประเทศทุกคนเขาบอกว่านมจืด
หายไปแล้ว
ไม่ใช่ใส่กับเซเว่นอัพ mix กันโคตรอร่อย อร่อยได้ยังไงวะ เอ้าทำไมพวกเฮ้ยอย่าเลยอย่า หกแล้วอ่ะ
เห็นไหม ให้ไปนั่งกินดีๆไม่ฟังตัวติดอะไรขนาดนี้ คิดถึงกูขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ย
มันเมิน เมิน
เฮ้ย
มันนั่งขวางที่ขวางทางกูยังเมินไป
เหมือนน้ำโยเกิร์ตซ่าๆเลยทุกคนครับ สักจึ๊กสักจึ๊ก โยเกิร์ตซ่าปะ ไม่เป็นโยเกิร์ตซ่าจริงๆนะไม่เหมือนหรอ
ก็เหมือน
เห็นไหมทุกคนมันกลายเป็นโยเกิร์ตซ่าเว้ยผ่าน
กินธรรมดาอร่อยเว้ย
Hacking Cooking อันที่สี่นะคะคือป๊อปคอร์นช็อกโกแลตทำโคตรง่ายทุกคนใส่เนยลงไป ใส่น้ำตาลลงไปใส่ช็อกโกแลตลงไปแล้วก็ใส่ป๊อปคอร์นลงไปนะคะก็จะกลายเป็นป๊อปคอร์นช็อกโกแลตเลย โคตรแข็ง น้ำตาลค่ะ ว้าว ใส่ป๊อปคอร์น และตามด้วยฮึแค่นี้ แล้วเขย่าหน่อย มันก็จะระเบิดตุ้มๆ
ไม่เห็นมันระเบิดเลยอ่ะมันเงียบ ทุกคนมันไม่เห็นเหมือนในคลิปเลยอ่ะ ยังไงอ่ะทำไมไม่เป็นอ่ะ อะไรวะเนี่ยกลายเป็นข้าวโพดต้มแล้วทุกคนทุกคนรอมานานตอนนี้มันเหมือนช็อกโกแลตจะไหม้แล้วด้วยนะคะ น้องก็ยังไม่เป็นป๊อปคอร์นเลยอ่ะ ป๊อปคอร์นช็อกโกแลตทำโคตรง่ายทุกคน ทุกคนเขาไปเจอคลิปนี้มา เห็นปะเขาดูดมาแล้วก็ใส่ปุ๊บมันกลายเป็นเส้นเลยเว้ยการทำเส้นมันง่ายขนาดนี้เลยเหรอเพิ่งรู้นะคะอย่างแรกนะคะที่เขาใช้ก็คือเขาว่าตอกไข่แค่ด้านบนนะคะให้มันแตก แล้วก็เปิดนิดเดียวเลยทุกคนนี่ทุกคนเขาก็เอาสลิงนะคะเข้าไปคนข้างในน้องไข่ค่ะดูเลยไหม
ดูเลย
เฮ้ยมันขึ้นมันขึ้นจริงทุกคนดู เฮ้ย ได้ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะเอาอันเนี้ยไปใส่ในหม้อร้อนๆมันก็จะกลายเป็นเส้นเลยนี่ ทำไมไม่เป็นขออีกรอบ เฮ้ยมันไม่เหมือนนะทุกคน ต้องใส่โดนต้มจริงๆมันน่าจะเป็นเส้นสปาเกตตี้หรือเปล่า
พี่ยังจะรออีกเหรอ
มีความพยายาม มีความพยายาม ไอ้นี่น้ำกำลังเดือดทุกคนน่าจะได้ ไม่นะ มันไม่เหมือนเลยอะทุกคนมันไม่สามารถเป็นเส้นได้นะคะ การทำเส้นมันง่ายขนาดนี้เลยเหรอเพิ่งรู้นะคะ มันใส่โดนเขาหลอกแหละ ต่อทุกคนแล้วเขาก็ไปเจออันนี้มา เนี่ยเขาเอากระเทียมนะคะแล้วก็ใส่ซอสพริกแล้วเขาก็เช็ค ทุกคน เขาบอกว่ามันอร่อยมากเลยนะคะสูตรเนี้ยเห็นใครหลายคนกินนะคะแล้วเขาบอกว่าโคตรฟินยังไม่เคยเจอใครบอกไม่อร่อยอะนะใส่กระเทียมลงไปในโหลเลย ซอสมันอร่อยมากเว้ยแต่กระเทียมมันเผ็ดอ่ะ โอ้ยเผ็ดมากเลยอะแสบไปหมดเลยทุกคน อือหือ เผ็ดกว่ากินพริกเม็ดหนึ่งอีกอะทุกคน มันแสบปากไปหมดเลยนะคะ แต่ว่าซอสข้างนอกที่เคลือบไว้คืออร่อยมากๆเลย เหมือนแบบซอสพิซซ่าจริงๆเลยอะถ้าชอบกินเผ็ดนะทุกคน น่าจะชอบอันนี้ ครับ
กินเผ็ดบ้าเลย ไม่บอกอะไรกูชอบกินเผ็ด
อ้าวพี่ทัศน์ทำไมหน้าตาเปลี่ยน
ไม่ใช่ มันตีหัว
แล้วทำไมหน้าเป็น
มาเป็นหน้าส้นตีนเลยนะอะไร
ไม่เขาฮิตในตอบแบบฮิตโคตรโคตรเนาะ
เฮ้ยฉันไม่อยากลอง
โคตรฮิตเลยเนาะ
คนฮิตเลยพี่
ใช่แกอาจจะค้นพบสิ่งใหม่เขาซื้อกันมาเป็นแบบแพ็คเพื่อมาทำอันนี้เลยนะเว้ย
จริงไหน
เนี่ยลอง
อร่อย
เฮ้ยอร่อยอ่ะ เป็นไง
อร่อยดิ
เฮ้ยอะไรลูก
เอาเลย
มันเป็นไง
มันเผ็ดจากกระเทียม
เฮ้ยกระเทียมมันโคตรเผ็ดเลยอะทุกคน
แล้วเผ็ดจากซอสอะไรต่อไม่รู้
ทำไมคนอื่นเขาบอกว่าอร่อยกันอะเขางงมาก ลองไหม
ไม่พี่ไม่เอา
เอาน้ำหนึ่งไม่น่าเป็นงี้เนี่ย
เก่าแล้ว ทุกคนเมื่อกี้ทีมงานบอกเขาว่ามันอาจจะไม่ใช่กระเทียมอันนี้ก็ได้ที่เขากินกันมันน่าจะเป็นกระเทียมดองซึ่งทีมงานก็เตรียมมาให้เขาอีกแล้วนะคะเป็นกระเทียมดอง
ไม่หยุดแค่นี้
ไม่คิดว่ากระเทียมเผ็ดอ่ะปกติเรากินกระเทียมเราก็ไม่ได้รู้สึกเผ็ดอะไรเนาะแต่เมื่อกี้คือเผ็ดเผ็ดแบบพริกเลยอ่ะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะเอาน้ำในกระเทียมเนี่ยออกก่อนค่ะกระเทียมมันน่ากินนะเนี่ย ข้ายาว เออ ว้าวคนลูกชีสอ่ะ เฮ้ยดีกว่าอันนี้เยอะเลยอันนี้ไม่เผ็ดทุกคนแล้วออกมาโอเคเลยพี่ว่าทัชที่น่าจะชอบ
พี่เราชอบทุกอันเลยเหรอพี่
พัดไอเมะทำไมแกล้งแกงจริง
อีกแล้ว
ไปลอง
ไม่เอา
คำเดียว บอกเลยอันนี้อร่อยนะคะทุกคนเป็นเครื่องเคียงได้ดีมากๆกินเล่นก็ได้ค่ะทุกคนต้องใช้กระเทียมดองนะคะ ผ่าน
หน้ากู
เฮ้ยพี่ทำไม
ไม่ใช่ดิเหี้ยเหี้ยนี่
ดังขึ้นเยอะเลยพี่
Hacking Cooking อันสุดท้ายของเรานะคะทุกคนก็คือวาฟเฟิลรามยอนค่ะทุกคนบอกเลยว่าทำง่ายนะคะแล้วก็เขาบอกว่าโคตรอร่อย
ใครบอกพี่มาคะ
เอง <laughs> ต้มเหมือนต้มมาม่ากินปกติเลยนะ ผสมทุกอย่างเหมือนเราจะกินมาม่าเลย แค่นี้นะทุกคนเราก็จะเอาอันนี้นะคะไปใส่เครื่องทำวาฟเฟิลเออ ตอกไข่เข้าไปค่ะ อย่าร่วง no oh my god ร่วงไปแล้วไข่ไหลอ่ะ
ใส่อีกสักฟองไหมคะ
โอเค
พี่เลยเดี๋ยวมันสุก
คุณหลุมให้น้องก่อน
พี่ใส่เลย
เฮ้ย ไป เละ อันนี้เละทุกคน
นี่พี่ไป hacking เขาจริงหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้ hacking แล้วเนาะ ว้าว อุ้ยทำไมมันติดอย่างนั้นน่ะ สวยแล้วทุกคน ชิมเอาก็ได้เผื่อรสชาติดีนะคะแต่จริงๆแล้วเราลืมใส่เนยนะทุกคนถ้าใส่เนยเข้าไปเขาคิดว่ามันน่าจะเป็นแผ่นนะคะมันต่างอะไรจากการกินมาม่าใส่ไข่ โอเคทุกคนอย่าไปทำเลย เอาแบบเดิมดีกว่าทุกคนไม่ต่างทุกคนแถมต้องมาลองกันเอาวอฟเฟิลด้วยนะคะมีสิ่งหนึ่งนะคะรู้สึกว่าขอบมันเกรียมค่ะทุกคนถ้าใครชอบกินกรอบๆเกรียมๆอ่ะน่าจะชอบอันนี้นะแต่รสชาติก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากมายทุกคนอย่าเสียเวลาทำเลยค่ะเหียล้างก็เป็นไงบ้างคะทุกคนกับการทำ Hacking Cooking จาก TikTok นะคะอันไหนรอดเนี่ยลองไปทำกันได้ทุกคนแล้วจะบอกว่าแต่ละอันนะคะคือทำง่ายมาก ทำง่ายแหละทุกคนแต่อันที่เขาชอบที่สุดนะคะก็คงจะเป็นไอแซลมอน rice bowl นั่นแหละค่ะทุกคนแล้วก็อีกอันนึงค่ะคือกระเทียมโทนใส่พริกแล้วก็ใส่อันแก้เขย่าบอกเลยว่าสองอันเนี้ยเลิศก็ถ้าใครอยากให้เขานะคะมาทำ Hacking Cooking จาก TikTok อีกแล้วก็คอมเมนต์ทิ้งไว้เลยส่งลิงก์มาก็ได้ทุกคนเดี๋ยวเขาได้เนี่ยเขาจะมารวบรวมแล้วมาทำให้ทุกคนดูค่ะว่ามันดีจริงหรือเปล่าหรือว่าอย่าไปทำเลยงั้นๆแต่ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้จุ๊บด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย คูซี่ เอมี่ ทำไม